258 ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาทิฏฐิของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรค เป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย ปัญญา ปัญญา ปัญญินทรีย์ ปัญญินทริยัง ปัญญาพละ ปัญญาพลัง ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌังโค ความเห็นชอบ สัมมาทิฏฐิ องค์แห่งมรรค มรรคคังคัง ของภิกษุผู้มีจิตไกลข้าศึก มีจิตหาอาสวะมิได้ พรั่งพร้อมด้วยอริยมรรค เจริญอริยมรรคอยู่นี้แล สัมมาทิฏฐิของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรค ภิกษุนั้นย่อมพยายามเพื่อละมิจฉาทิฏฐิ เพื่อบรรลุสัมมาทิฏฐิ ความพยายามของเธอนั้นเป็นสัมมาวายามะ ภิกษุนั้นมีสติละมิจฉาทิฏฐิได้ มีสติบรรลุสัมมาทิฏฐิอยู่ สติของเธอนั้นเป็นสัมมาสติ ด้วยอาการนี้ ธรรมสามประการนี้คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาวายามะ สัมมาสติ ย่อมห้อมล้อมเป็นไปตามสัมมาทิฏฐิของภิกษุนั้น 259 ดูกระภิกษุทั้งหลาย บรรดาองค์ทั้งเจ็ดนั้น สัมมาทิฏฐิย่อมเป็นประธาน ก็สัมมาทิฏฐิย่อมเป็นประธานอย่างไร คือ ภิกษุรู้จักมิจฉาสังกัปปะว่ามิจฉาสังกัปปะ รู้จักสัมมาสังกัปปะว่าสัมมาสังกัปปะ ความรู้ของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ 260 ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็มิจฉาสังกัปปะเป็นไฉน คือความดำริในกาม กามสังกโป ดำริในพยาบาท พยาปาทะสังกโป ดำริในความเบียดเบียน วิหิงสาสังกโป นี้มิจฉาสังกัปปะ 261 ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาสังกัปปะเป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวสัมมาสังกัปปะเป็นสองอย่าง คือ สัมมาสังกัปปะที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์อย่างหนึ่ง สัมมาสังกัปปะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรคอย่างหนึ่ง 262 ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาสังกัปปะที่ยังเป็นสาสวะเป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์เป็นไฉน คือความดำริในเนกขัมมะ เนกขัมมะสังกัปโป ดำริในความไม่พยาบาท อพยาปาทะสังกัปโป ดำริในความไม่เบียดเบียน อวิหิงสาสังกัปโป นี้สัมมาสังกัปปะที่ยังเป็นสาสวะเป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์ 263 ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาสังกัปปะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรค เป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความตรึก ตักโก ความวิตก วิตักโก ความดำริ สังกัปโป ความแน่ว อัปปนา ความแน่ พยัปปนา ความปักใจ เจตโสอภินิโรปนา วจีสังขาร วจีสังขาโร ของภิกษุผู้มีจิตไกลข้าศึก มีจิตหาอาสวะมิได้ พรั่งพร้อมด้วยอริยมรรค เจริญอริยมรรคอยู่ นี้แลสัมมาสังกัปปะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรค ภิกษุนั้นย่อมพยายามเพื่อละมิจฉาสังกัปปะ เพื่อบรรลุสัมมาสังกัปปะ ความพยายามของเธอนั้นเป็นสัมมาวายามะ ภิกษุนั้นมีสติละมิจฉาสังกัปปะได้ มีสติบรรลุสัมมาสังกัปปะอยู่ สติของเธอนั้นเป็นสัมมาสติ ด้วยอาการนี้ธรรมสามประการนี้คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาวายามะ สัมมาสติ ย่อมห้อมล้อมเป็นไปตามสัมมาสังกัปปะของภิกษุนั้น 264 ดูกระภิกษุทั้งหลาย บรรดาองค์ทั้งเจ็ดนั้น สัมมาทิฏฐิย่อมเป็นประธาน ก็สัมมาทิฏฐิย่อมเป็นประธานอย่างไร คือ ภิกษุรู้จักมิจฉาวาจาว่ามิจฉาวาจา รู้จักสัมมาวาจาว่าสัมมาวาจา ความรู้ของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ 265 ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็มิจฉาวาจาเป็นไฉน คือ พูดเท็จ มุสาวาโท พูดส่อเสียด ปิสุนาวาจา พูดคำหยาบ พรุสวาจา เจรจาเพ้อเจ้อ สัมผัปปลาโป นี้มิจฉาวาจา 266 ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาวาจาเป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวสัมมาวาจาเป็นสองอย่าง คือสัมมาวาจาที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์อย่างหนึ่ง สัมมาวาจาของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรคอย่างหนึ่ง 267 ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาวาจาที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์เป็นไฉน คือเจตนางดเว้นจากการพูดเท็จ มุสาวาทาเวรมณี งดเว้นจากการพูดส่อเสียด ปิสุนายะ วาจายะ เวรมณี งดเว้นจากการพูดคำหยาบ พรุสายะ วาจายะ เวรมณี งดเว้นจากการเจรจาเพ้อเจ้อ สัมผัปปลาปา เวรมณี นี้สัมมาวาจาที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์ 268 ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาวาจาของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรค เป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความงด อารติ ความเว้น วิรติ ความเว้นขาด ปฏิวิรติ เจตนางดเว้น เวรมณี จากวจีทุจริตทั้งสี่ของภิกษุผู้มีจิตไกลข้าศึก มีจิตหาอาสวะมิได้ พรั่งพร้อมด้วยอริยมรรค เจริญอริยมรรคอยู่ นี้แล สัมมาวาจาของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรค ภิกษุนั้นย่อมพยายามเพื่อละมิจฉาวาจา เพื่อบรรลุสัมมาวาจาอยู่ ความพยายามของเธอนั้นเป็นสัมมาวายามะ ภิกษุนั้นมีสติละมิจฉาวาจาได้ มีสติบรรลุสัมมาวาจาอยู่ สติของเธอนั้นเป็นสัมมาสติ ด้วยอาการนี้ธรรมสามประการนี้คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาวายามะ สัมมาสติย่อมห้อมล้อมเป็นไปตามสัมมาวาจาของภิกษุนั้น 269 ดูกระภิกษุทั้งหลาย บรรดาองค์ทั้งเจ็ดนั้น สัมมาทิฏฐิย่อมเป็นประธาน ก็สัมมาทิฏฐิย่อมเป็นประธานอย่างไร คือ ภิกษุรู้จักมิจฉากัมมันตะว่ามิจฉากัมมันตะ รู้จักสัมมากัมมันตะว่าสัมมากัมมันตะ ความรู้ของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ 270 ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็มิจฉากัมมันตะเป็นไฉนคือ ปาณาติบาต ปาณาติปาโต อทินนาทาน อทินนาทานัง กาเมสุมิจฉาจาร กาเมสุมิจฉาจาโร นี้มิจฉากัมมันตะ 271 ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมากัมมันตะเป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวสัมมากัมมันตะเป็นสองอย่าง คือ สัมมากัมมันตะที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญ ให้ผลแก่ขันธ์อย่างหนึ่ง สัมมากัมมันตะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรคอย่างหนึ่ง 272 ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมากัมมันตะที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญ ให้ผลแก่ขันธ์เป็นไฉน คือ เจตนางดเว้นจากปาณาติบาต ปาณาติปาตาเวระมณี งดเว้นจากอทินนาทาน อทินนาทานาเวระมณี งดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจาร กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี นี้สัมมากัมมันตะที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์ 273 ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมากัมมันตะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรค เป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความงด อารติ ความเว้น วิรติ ความงดเว้น ปฏิวิรติ เจตนางดเว้น เวรมณี จากกายทุจริตทั้งสามของภิกษุผู้มีจิตไกลข้าศึก มีจิตหาอาสวะมิได้ พรั่งพร้อมด้วยอริยมรรค เจริญอริยมรรคอยู่ นี้แหละสัมมากัมมันตะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรค ภิกษุนั้นย่อมพยายามเพื่อละมิจฉากัมมันตะ เพื่อบรรลุสัมมากัมมันตะ ความพยายามของเธอนั้นเป็นสัมมาวายามะ ภิกษุนั้นมีสติละมิจฉากัมมันตะได้ มีสติบรรลุสัมมากัมมันตะอยู่ สติของเธอนั้นเป็นสัมมาสติ ด้วยอาการนี้ทำสามประการนี้คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาวายามะ สัมมาสติ ย่อมห้อมล้อมเป็นไปตามสัมมากัมมันตะของภิกษุนั้น 274 ดูกระภิกษุทั้งหลาย บรรดาองค์ทั้งเจ็ดนั้น สัมมาทิฏฐิย่อมเป็นประธาน ก็สัมมาทิฏฐิย่อมเป็นประธานอย่างไร คือ ภิกษุรู้จักมิจฉาอาชีวะว่ามิจฉาอาชีวะ รู้จักสัมมาอาชีวะว่าสัมมาอาชีวะ ความรู้ของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ 275 ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็มิจฉาอาชีวะเป็นไฉน คือการโกง กุหนา การล่อลวง ละปนา การตลบตะแลง เนมิตตกตา การยอมมอบตนในทางผิด นิเปสิกตา การเอาลาภต่อลาภ ลาเพนะลาพัง นิชิคิงสนตา นี้มิจฉาอาชีวะ 276 ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาอาชีวะเป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวสัมมาอาชีวะเป็นสองอย่าง คือสัมมาอาชีวะที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์อย่างหนึ่ง สัมมาอาชีวะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรคอย่างหนึ่ง 277 ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาอาชีวะที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์เป็นไฉน คืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมละมิจฉาอาชีวะ มิจฉาอาชีวังปหายะ เลี้ยงชีพด้วยสัมมาอาชีวะ สัมมาอาชีเวนะชีวิกังกัปเปติ ดูกระภิกษุทั้งหลาย นี้สัมมาอาชีวะที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์ 278 ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาอาชีวะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรคเป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความงด อารติ ความเว้น วิรติ ความงดเว้น ปฏิวิรติ เจตนางดเว้น เวรมณี จากมิจฉาอาชีวะของภิกษุผู้มีจิตไกลข้าศึก มีจิตหาอาสวะมิได้ พรั่งพร้อมด้วยอริยมรรค เจริญอริยมรรคอยู่ นี้แลสัมมาอาชีวะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรค ภิกษุนั้นย่อมพยายามเพื่อละมิจฉาอาชีวะ เพื่อบรรลุสัมมาอาชีวะ ความพยายามของเธอนั้นเป็นสัมมาวายามะ ภิกษุนั้นมีสติละมิจฉาอาชีวะได้ มีสติบรรลุสัมมาอาชีวะอยู่ สติของเธอนั้นเป็นสัมมาสติ ด้วยอาการนี้ ธรรมสามประการนี้ คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาวายามะ สัมมาสติ ย่อมห้อมล้อมเป็นไปตามสัมมาอาชีวะของภิกษุนั้น